เห็นอันใหญ่อยู่เด้อโอ้โอ้โอ้อยู่ ว้าตัว
มันขึ้นเหี่ยวนะ เหี่ยวเนาะ ตัวขึ้นเหี่ยวก็มี แบบมันยาวหั่นนะ
มาหาก่อนนี่
บ่ได้เปิดตอนเขาในมันนั่นนะโพด ได้ทงยางหนึ่งคนนี้เนาะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะอยู่ทางเต้าถ่านเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้กะโดยสิพากันไปหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ หลังจากมื้อนั้นกะไปหากับป้านางแล้วก็ไอ้ธงผู้วงเพิ่นพี่น้องเนาะได้คนละกระตาพี่น้องเครื่องกระตานะเนาะ เอาเมื่อต้มพี่น้องมื้อนั้นก็เพราะว่าเป็น อ้ายมาพี่น้องแล้วก็บ่ได้กินหน่อไม้ด้นแหละเพิ่นว่าก็เลยอยากกินหน่อไม้ไล่ว่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ทงเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาหาใหม่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ยสวยเติบแล้วสิพากันเข้าป่าเนาะ เตรียมสุดพี่น้องเอ้ยนุ่งส่งเสื้อแขนยาวมื้อนี้ เอามาแต่เฮือนพุ่นแหล้วเนาะ ก็ฝนตกแหน่เมื่อคืนนี้ก็คือสิออกพี่น้องหน่อไม้กันเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าได้หรือบ่ได้เนาะ มากับผู้วงสองคนพี่น้องผู้เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ยเตรียมสุดเลยทางนั้นกันพี่น้องมีกระตาเนาะกระเสียมเด้เอามาแต่เฮือน โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ โดยพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนก็ฝนตกบักแห้ง
กามาเลาะเบิ่งแถวเฮือนนี่แหละเนาะแถวลุ่มๆเทียงนี่แหละพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ <laughs> บรรยากาศตอนสวยพี่น้องมากันสองคนไปมาพี่ พาผู้วงเพิ่นไปเอาเสียมอยู่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> นางถาหน่อไม้ ด้ามมันหักเนาะนี่กำลังสิคุดพี่น้องหน่อไม้ไหลแบบฝนตกเนาะว้า ออกคักผู้ทางในผู้ก็มี เนาะ กำลังขึ้น หากนมาฮอดสองกอนี่แหละ ด้ามเสียมหักก่อน เนาะ เด้ บริคุดด้นเลยพี่น้องเอาเสียมอยู่เฮือนมา มันดอกเนาะเฮ็ดด้นเลย เด้ กำลังขึ้นเนาะน้องไม่ไหล มาหามือนั้นก็ได้ เดี๋ยวถาเพิ่นเอาเสียมมาก่อนจะสิคุดเนาะ แดดออกเลยพี่น้องคืนนี้ฝนตกเนาะน้ำไม่ไหลก็ออก เอาเสียมมาแล้วพี่น้องบ้านนี้ ผู้วงเพิ่นไปเอาเสียมประบนเนาะเมียนอยู่เฮือนตัวน่ะ ต้องได้ลาวด้ามมันจังคุดได้ โอ้ย
ทางหน้าก็เห็นบักหลายๆหน่อได้
เห็นมันบ่ตรงแบบข่อยขุดไปพันนั้นน่ะข่อยบ่ได้อยู่นี่ แบบมันออกในอันนั้นมันเลย ต้องอยู่บ่ได้ เสียมแล้วก็ขาวเนาะ ฮะ มันซับก็ได้ เดี๋ยว นั่นดิ ไม่ ได้คนอยากคนกินนะแม่นะ
เอ้ยใช่
เดี๋ยว เปื่อนเลยเอาซื้อเอาก็ได้ว่าบดใส่ก็ได้ ดูดนิดนึงถ้ามันจังเบาๆ ออกคักเลยพี่น้อย
ถือขี้ดินนำ
ดินแหละ
ข่อยมาหามื้อนั้นก็ได้ต้มกินกับข้าวย้อน
เออ ไม่มีหน่อไม้บงน้ำได้พี่น้อง แต่เพิ่นเคยกินหรือบ่หน่อไม้บงเนาะบางทีก็บางคนก็บ่เคยกิน บางว่านก็ออกลาย อะไรวะ มามื้อนั้นนะ บ่เห็นกับมามื้อนี้ไผว่า มี
เดี๋ยวข่อยถือก็ได้สนามนี่นะ ยันเพิ่นนัก
เพิ่นคือให้
ได้อยู่
มามื้อนั้นนะมาค่ำมันได้แต่แหนงมัน
เพิ่นบ่เจ็บมือบ่เพิ่นซับนั่นนะ
นั่นเลย
เพราะว่าเสียมมันเป็นเสียมเล็ก
ด้ามเสียมเราสัตว์
สมมุติว่า ตัวหนึ่งนะเสียมบ่เขาก็ข่อยจังบ่เอานะ ก็เลยเอาตัวนี้แทน เราก็บ่อยู่จ้ะ
บ่อยากขาวปานใด
หาเพิ่นสิเห็น
ไปแปลงกล่องขึ้นมาพี่ มันไปเฮ็ดขี้เบื่อเต็มเลย ใช่ปะถิ่มมากิน
ข่อยใช้กระตาเลยนะ เบิดแล้วบ่
นี่พี่น้องมาก้อนนี่บัดนี้ เลย <laughs> มาเขาป่าเพิ่นแห้งขาดส่งกับต้น
บ่เห็นเลยติ
ต้นสายมายังบ่ได้ขาดฮะ
บ่เห็นน่ะ
เออเบิดเดี๋ยวบ่จักมาเอาเบื้องนี้ก็ได้ มาเบื้องนี้บัดนี้
มันครบข่อยบ่วะ
แน่งน้อยๆพี่น้องพอดีพอดีผัก
อยู่ทางกลางนี่ก็มีเลยติ
ย่างอยู่เห็นบ่
เห็นทางกลาง
กำลังขึ้น พอดีพอดีอันยาวๆหน่อยหนึ่ง
คิดว่ามีแต่หน่อไม้อันหน่อไม้สองไผ่เขาเห็ดถุงนะ
ว่าทำไมอันนี้ก็เห็ดไงให้งาม มันหน่อน้อยเด้อันนั้นหน่อใหญ่มันเขาได้ผ่าอีก มันก็นาน
อันนี้แห้งกันอันนั่นเลยเนาะ
เบิ่งก่อน ออกผักอยู่กอเดียวก็หลายอยู่ ดามเสียมแล้วก็สั่นนะ มันเจ็บมือ
มันยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งเลยข่อยว่า เจ้าว่าเขาเจ้าตัดออกบ่จัก
บางทีก็เราเห็นเราเจาะเอาเลยมันเป็นดามไม้นะ เมื่อไร แต่ก็ใหม่บัดนี้
ก็นี้เบิดแล้วไปก็ใหม่เนาะวันนี้
ปล่อยให้ออกใหม่จะมาหา เบิดเลย ได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็เดียวได้ชำนี่ก็ถือว่าอันนั้นแหละมาเอาก้อนนี้พี่น้องบัดนี้มีแต่อันน้อยๆเนาะ ค้นหานำเลยค้นหาไปก่อนเลย ใส่แต่แหนงมันก็เอา มันก็มีอยู่
เป็นบิดว่าเขาเจ้าบ่มาหาเขาเจ้าก็มาหาคือกันแต่ว่า
หลายคนที่ทำบ่ฮู้จักเนาะ
ไปอันนั้น <laughs> ไปคนละทางหั้นนะ
หลายบ้าน
แบบกอหน่อไม้ก็มีหลายกอหั้นแหละ
ได้อันใหญ่อยู่ได้ ได้แต่แหนงมาแล้ว แหนงมันก็เอา หน่อได้มันขาวเนี่ยก็เอาหน่อยๆก็ บอก ก่อยก็เห็นปะ
จะได้เห็นบ่
เดี๋ยวขึ้นออกมาแห้งเลยเบิดเลยไป
เสียงตุ๊ดโลดเนาะ
สต็อปก่อนเลย มาพี่น้องวันนี้มาหาอยู่พี่เนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องวันนี้โอ้
ป้าผู้
คักเนาะ
แม่น
วิวดีแห้งเลยพี่น้องเหือออกเลยมาเบิ่งหน่อไม้ก่อนว่าได้ทำได ประมาณนี้เนาะ
พอได้ต้มอยู่
กอเดียว กอนี้บ่นับได้อันหนึ่ง <laughs> กอเดียวยังได้ชั้นนี้เนาะมาเบิ่งกอนี้ว่าสิได้หรือบ่ได้ อ้าวเปื้อนผักเลยนี่เสือมือ มันจะต้ม เอิ้นว่าน้ำมันนั่นน้ำค่ำบ่น้ำนี้มันไหลอยู่ในข้าวนะ กอนี้มีบ่เนาะ หาก่อนเดียวบ่จ้า มีอยู่เด้อ มีอยู่แต่บ่หลายเออ มีคนเอาก่อนนะจ๊ะ มีแต่คนเอาก่อนเฮาเนาะเฮามาสวยโพด เห็นอยู่ข้างใน
โอ้หมดครบแล้วบัดนี้
หมดเลย
หมดแดงไผ่นี่แหละ
โอ้ ไม่อันใหญ่อยู่ใด โอ้โอ้โอ้ สะดุดแล้ว ขอมาเบิ่งก้อนนี่ก็ได้แป๊บนึง
บรรยากาศเป็นบดๆเลยมื้อนี้กะ ว้าตัว เขาว่าเขามาเศร้าเลยได้นี่เขายังมาเศร้ากว่าเฮาอีก
<laughs> เอามาสวยแล้วสะ มาทาน มาพี่น้องเลยได้เลย
แต่คน
มาเข้ามา
ถือกระตาไม่ได้นะ
เออไปซื้อไปเลย โอ้โห เขาคือมาเจ้าใช่ปะ
มีอยู่บ่เฮ้ย
นี่ อันที่เขาจะบ่เห็นเขาก็เห็นแน่
แสดงว่าเขาเจ้าหาบ่คัก
เออฮะบ่ถั่วแล้ว ก็ยังมี
แต่ก็จงไว้อยู่
เด่น ฝนตกเนาะมันออกไวๆนะมัน อยู่ใกล้เนาะ เอาได้หมด โอเค อันน้อยๆหนึ่งกระหมุน อ๋อ เด็ก มีอยู่ดิ อันนี้เขาจะเอาหรือเปล่า เอาเลย
มื้อหน้าเฮาหล่อไปบ่มาฮอดพี่เนาะบ่ได้มาฮอดพี่
ยังไม่มามีแต่ไปทรายเนี่ย
ยุงครบเลยตีเอ้ยบัดนี้
ได้ซ้ำอ่ะ นี่ น้อยๆก็อย่าดอก ยุงครบเพิ่นบ่ เอาพี่น้องบัดนี้ มาหากอนี่อีกเนาะบัดนี้ก็โอ้ลุยเป็นลุยเลยเห็นหน่อใหญ่อยู่เด้ พี่แต่ต้ม เห็นว่าส่งโซ่ให้ยุงกัดเข้าป่านะ
ก็สำว่าลุยหั่นแหละเนาะ
บ่แม่นโซ่ให้ยังอี ให้ยุงกัดขา โอ้ เห็นอันใหญ่อยู่เด้อ
<laughs> เชื่ออยู่บ่เนาะ <laughs> เห็นอันใหญ่อยู่เด้อโอ้โอ้โอ้อยู่ อ้าตัว
มาเฮ้ย มันขึ้นเหี่ยวเลย แต่ว่าใหญ่เติบ บ่ฮักบ่จะอยากนั่นนะ
โอ้ยยุงกบ
อยู่ครบทางไหนกะ
เออบ่แม่นหมด
หมดยัง
ดำๆก้นดำๆจักเป็น
หมดแล้ว
ยังบ่ยอมปล่อยอยู่เนาะ
ใจเย็นๆดิ
เออก็ยืนอยู่บนยุงกว่านี่เออบ่แม่น
ยืนอยู่หมองหมดนะ ยับออกนะ ย่างเบิ่งนี่อีก โอ้ มันขึ้นโลกเนาะ
โยป่าหน่อไม้เฮ้ย
มันขึ้นโลกเห็นปะ คิดว่า นอนใหญ่ๆใช่ดอก แหนงนิดนิด หน่อยก็เอา ไปเบิ่งนี่บัดนี้
เฮ้ยซอยคนนี้เฮ้ย
นี่ใช่
นี่มา
แจ๊บนี่ใช่
ในแขนคนนะ ไปแล้วบ่
มันปล่อยแล้วแต่ว่ามันค้านขึ้นหมดอันนี้ หมดเขาเลยพี่น้องอ๋อหน่อไม้เนาะ
งาตี อ๋อผู้
ไปเบิ่งหน่อไม้นำกันไป <laughs> งามงามพี่น้องเอ้ย
โอ้หมดกัดก็สิอดเอาสะดอก
มาเบิ่งหน่อไม้งามพุ่น ไปเบิ่งเบิ่งก่อนไป
ป้าเบิ่งแน่ โอ้ย
ฟ้า
ยังบ่เห็นอยู่วะนี่
หน่อไม้ลายพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วดิ
มาหน่อ
สองหน่อเลยเนาะคู่กัน
สี่ สี่สี่กระเดะ
โอ้ยหมดกัด
หมดกัดจะไปไหนเนาะโอ้ย เอาเบิ่งได้บ่ มีทางเขาแล้ว
ออกออกออกตกออกดีกว่า
ไม่ใช่หมด เบิ่งขึ้นไป สามอันพี่น้องอยู่หมองเดียวเนาะ เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ยาว
คอยบ่ไหวมัน
กัด มันกัดกัดกัดหน่อยนะ พี่น้องมาทางนี้เนาะบัดนี้ หน่อไม้เนาะออกขักอะไรพี่น้องผู้ สี่อยู่มันขึ้นเหี่ยวเนาะ ตัวขึ้นเหี่ยวก็มี แบบมันยาวหะนะ ก้อนนี้ออกลายเนาะ
ทำ
เบิ่งให้เลยอย่ามันลม หมุนเขาไปซับกันนะ
ไปเลยไปเลย
เลย
อึบ
เขายากๆน้อยหนึ่งก้อนตัวนี้ ไม่อยากอะไรเนี่ย เสียงมันดูดน้ำหมดนะ ว่าหมดลายเองเลยก่อน
มาเสียงฮักแก๊ก
พักพัก บางอันกับโบมี่ในบางกอกอะ เนาะ ก็ขับอะไรมันเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็หมด พัน
อือฮึ
เนี่ยเนาะ
ตัวเป็นแหนงก็มีได้
นี่เลย
ผู้ทางพุ่นก็ซี่อยู่
นี่เห็นตัวเลียดเลียด
บนมันฝังดินได้มีบ่เฮ้ย
บ่มีที่ดินมันอยากโพนเลยบ่มี
เออ
มันเป็นโพน มันไม้โพนพี่น้องเอ้ย มานี่มาลุยป่านำกันมัน มาเลย มีแต่แบบนี้ จับก่อน
ไปเอาทางพุ่นเนาะ
ไว้ก่อนเลย
หมดก็เต็มเลย ว่าหมดนะนะ
เอาพี่น้องบัดนี้เนาะโอ้ บ่จักหมดบ่จักอีหยังเนาะ
หมดออกมาเจอ
<laughs> หมดหลาย อันนี้ก็อันนั้น มันขึ้นสูงละหน่อไม้อะไรได้ตัดเอาอะไรตัวนี้ มันเหี่ยวเนาะมันเป็นอันนี้ มันได้แต่บ้องมัน หมดเต็มเลย เดี๋ยว ได้ ก็ถ้าเป็นธงธงหนึ่งคนละอัน โบเต็มแต่ว่ามันเขิงเนาะกระตาเลย ไปออกไปบัดนี้จับออกไปเห็น พี่น้องบ้านนี้เนาะ
มาหาก่อนนี่
บ่ได้เปิดตอนเขาหน้ามันนั่นนะโพด ได้ธงยางหนึ่งคนละนี้เนาะ <laughs> มันสูงเลยพี่น้องน้ำใหม่มันยาวเลย
แม่น ผู้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ
<laughs> หมดหลายหลายเนาะตอนนี้ แต่ว่ามัน
ขี้ดินติดปาก
เต็มโตเลยหมดนะ
ขี้ดินติดปากโอ้ยเนาะ
แต่ว่า มันคันมันอยากจับ มันก็ขี้เนบค่ะแบบนี้แหละ เอากระตาหน่อยๆมา <laughs> ขี้ดินในใช้ผลสู้หัวคำแท้
นี่นี่เลย
มานี่บอก
เออ เออ
ไปแหละ
ยังแต่หน่อยหนึ่ง
หัวขวานขี้ดินติดปากมันวะ มันนี่คิดว่าไอ้ธงสิได้มานำเนาะเพิ่นบ่ได้มา บ่พูดจักว่าเฮาไปหาดิ
พลาดแล้วไอ้ถุง
พลาดแล้ว พลาดได้เห็นหน่อไม้แล้วติ มื้อนี้มันเสาร์เนาะแต่ว่าแปะบ่ค่อยมีคน
แม่น
แต่เก่า
ปกติคนหลายหลายมาหา
เขาเจ้าสิมาหาเมื่อต้มเมื่อแกง
ช่วงนี้ เขาคาเวียกบ่เนาะ
อย่าเพิ่ง ว่าหมดลายแค่วะ
ป้าถู
เต็มโตได้นี่แต่ว่าค่อยอดอยู่ ข้างหลังข่อยนะ
โอ้ยเนาะ
อย่าคือมันบ่มีหยังนี่แหละ มีแต่บ้องมันบ่มีอันนั้นมันดอก เบิดแล้วบ่ เด้เรียบร้อย อ้าวพี่น้องมาทางในบัดนี้เนาะ ว้าวออกคักอะไรพี่น้องฝนตกคืนนี่แหละนี่ เด้ แต่ว่ามันก็ออกลายมือเลยแหละเนาะแต่ว่าฝนตก
มันสื่นเลยเนาะฝนตกเลยนะ
หน่อไม้ ทางนี้ก็มีกอหน่อไม้ <laughs> เพิ่นถือน้ำพี่น้องถือมากินแล้วก็จับกล้องให้กัน อันนี้ก็หน่อไม้เนาะ ก็ได้กระตาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอากระตาน้อยๆมาเนาะมื้อนี้บ่มีอะไรอยู่เฮือนกระตาใหญ่ มีแต่ยืมของปะบนมาแล้วก็เหี่ยวเบิดเลย บ่มีหน่อไม้สั่นจักดีเนาะมีแต่เหี่ยวๆมันนี่แล้วมันขึ้นสูง กอหนึ่งก็โอ้ได้หลาย อันที่ว่าได้นะ
ส่วนหลายก็มีแต่เหี่ยวเนาะ
มีแต่เหี่ยวหั่นดิ ก็ยามันดอก มันก็บ่ค่อยมีคนมาหาพี่น้องมาแถวป่าเลิกได้เนาะสองคนก็ได้
บุป่ามา
<laughs> แต่ละคนเนาะหัวบ่เป็นตาเอา <laughs> มีแต่ป่าพี่น้อง มีแต่สิขอจบคลิปพี่น้องบัดนี้เนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้เนาะ มานำกันสองคนพี่น้องเอ้ย หัวหยองอยู่ตอนนี้กันเนาะ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละกระตาหน่อยหนึ่ง บ่เต็มปานใดดอกเนาะ เปิดภาพมาทางเจ้าของพี่น้องบัดนี้แห้งคักเนาะโอ้ ผมก็งามแห้งอีหลี <laughs> หมุนป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตั้งใจสิมาหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้ก็โอ้เหือเต็มหน้าเต็มตา
ตั้งใจก็ได้อยู่เนาะเฮ้ย
แม่นใครแต่ว่าได้เนาะถ้าบ่ได้นี่คือสิผิดหวังคัก <laughs> ตั้งใจมาหาได้พี่น้อง
สามารถทางนี้แป๊บหนึ่งเด้อ
หน่อไม้เนาะสิมาซับเอากะสิพากันออกจักหน่อยพี่น้องเลยโดย กะได้หลายเติบว่าสิไปเห็ดหน่อไม้ทงเนาะหน่อไม้ทง หนึ่งอิหยังเลยพี่น้องเอ้ยสามสี่เห็ดเนาะบัดนี้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดย วันนี้ก็เข้ามาหาหน่อไม้อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเนาะโดยเอาคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี